สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูฮาตีนีอีกครั้งนะคะ เรามาเรียนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ตัวชี้วัดที่ท สองจุดหนึ่ง ป หกทับสาม เขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดเพื่อใช้พัฒนางานเขียน การเขียนแผนภาพโครงเรื่องหมายถึงการวางโครงเรื่องที่มีตัวละคร ฉาก และการดำเนินเรื่องซึ่งเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องก่อนที่จะเรียบเรียงงานเขียน ทำให้ผู้เขียนเห็นโครงเรื่องทั้งหมด สามารถนำไปเรียบเรียง ขยายความเป็นงานเขียนได้ง่าย และมีรายละเอียดตามความต้องการครบถ้วนนะคะ รูปแบบการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ แผนภาพโครงเรื่อง เรื่องนะคะ ใคร ตัวละคร ฉาก ก็สถานที่หรือเวลา เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม สาระสำคัญนะคะ ก็คือผลของเหตุการณ์ ข้อคิดของเรื่องนะคะ นักเรียน มีแค่นี้นะคะ รูปแบบการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง อ่านะคะ นักเรียนสัปดาห์นี้เดี๋ยวคุณครูให้ใบงานนะคะ นักเรียนมาดูกันนะคะว่าใบงานเรื่องอีสปเรื่องคำบ่นของนกยูงนะคะ ให้นักเรียนอ่านนิทานนี้แล้วก็ให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่อง อ่ะนิทานเรื่องนี้นะคะ มีมีตัวละครกี่ตัวคะนักเรียน นักเรียนลองดูสิคะ เรียนคะนักเรียนดูนะคะ ในนิทานอีสปเรื่องคำบ่นของนกยูงนะคะ ว่าเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัวคะนักเรียน อย่างเช่นมีใครคะนักเรียนมีนกยูงหนึ่งตัวนะคะ นกยูงอ่าต่อไปอะไรคะอ่ามีนกนะคะ นกทั่วๆไป ต่อไปมีใครอีกคะนักเรียนมีเทพธิดานะคะ อ่าอันนี้ก็คือตัวละครนะคะ เขาถามข้อหนึ่งจากเรื่องมีตัวละครใครบ้าง นักเรียนเขียนให้หมดเลยว่าตัวละครมีกี่ตัวทั้งหมดนะคะ นักเรียนนี่คือยกตัวอย่างแล้วนะคะ มีนกยูงมีเทพธิดานะคะ มีนกทั่วๆไป อ่าข้อสองเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน นักเรียนก็ดูในเรื่องนะคะ อ่านว่าเกิดที่ไหนคะ เหตุการณ์นี้ นักเรียนก็ใส่ในข้อสอง ข้อสามเกิดเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์อะไรคะนักเรียน เหตุการณ์มีอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ให้หมดเลย ก็คือนกยูงไม่พอใจอะไรคะ ไม่พอใจที่มีเสียงไม่ไพเราะนะคะนักเรียน ต่อไปข้อสี่ผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไร ผลเป็นอย่างไรคะนักเรียนข้อห้าข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่าน ข้อคิดเรื่องนี้คืออะไรคะนักเรียน เรายังไม่พอใจนะคะสิ่งที่ธรรมชาติให้มาแล้วเรายังไม่พอใจ เราจะให้เทพธิดาเสกอะไรคะเสียง จากเสียงแหบให้เป็นเสียงที่ไพเราะอันนี้สำนวนตรงกับอะไรคะข้อคิดอันนี้อ่าสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ทำให้ครบห้าข้อนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ